ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูเล็งต่อสัญญายาวไมนูหลังฟอร์มเด่นยุคคาริกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดหารือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งของทีม หลังสโมสรแสดงความพึงพอใจต่อพัฒนาการและอิทธิพลในสนามของนักเตะอย่างชัดเจนในช่วงหลัง รายงานระบุว่าแผนของสโมสรคือการเริ่มกระบวนการเจรจาอย่างเป็นทางการภายในปีนี้ แม้สัญญาฉบับปัจจุบันของมิดฟิลด์วัย 20 ปี จะมีถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 และยังมีเงื่อนไขออปชั่นขยายเพิ่มได้ถึงปี 2028 ก็ตาม แต่ฝ่ายบริหารต้องการวางอนาคตระยะยาวให้ชัดเจนยิ่งขึ้นผลงานของไมนูถูกยกระดับอย่างเห็นได้ชัดภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริก โดยเจ้าตัวออกสตาร์ททั้ง2นัดล่าสุด และมีส่วนช่วยทีมคว้าชัยเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล ด้วยบทบาทมิดฟิลด์คู่กับกาเซมิโร่ ยืนอยู่ด้านหลังบรูโน่ แฟร์นันด์ในตำแหน่งหมายเลข 10 บทบาทดังกล่าวแตกต่างจากช่วงเวลาภายใต้การทำทีมของรูเบน อโมริม ซึ่งดาวรุ่งรายนี้ถูกมองเป็นเพียงตัวเลือกสำรองของบรูโน่ที่ถอยลงต่ำมาเล่นมิดฟิลด์ร่วมกับกาเซมิโร่ในระบบ 3-4-2-1 พัฒนาการล่าสุดทำให้สโมสรเชื่อมั่นว่าคอบบี้ไมนูคือหนึ่งในแกนหลักอนาคต และพร้อมเดินหน้าเจรจาเพื่อให้เจ้าตัวฝากอนาคตระยะยาวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป โยงผีสนคว้าจอร์จเติมปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไทริกจอร์จกองหน้าดาวรุ่งขาดโอกาสของเชลซีไปร่วมทีมรายงานจากเดลิเมลระบุว่าไทริกจอร์จตัวรุกดาวรุ่งของเชลซีเป็นหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะวัย 19 ปีรายนี้ได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นครั้งคราวในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่น 39 นัดให้กับทีมของเอนโซ มาเรสกายิงได้ 8 ประตูและทำ 11 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามเวลาลงเล่นของเขาลดลงอย่างมากในฤดูกาลนี้ หลังจากการมาของเอสเตวาว เจมี่กิตเทน และอเลโนกานาโช ในช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกประสบความสำเร็จในการใช้งานแพทริกดอกูในตำแหน่งปีกซ้ายอย่างมากแต่ดาวเตะอดีตจากเลเช่รายนี้ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงจะต้องพักรักษาตัวกว่า 2 เดือนครึ่งทำให้พวกเขาอาจเลือกเสริมทัพปีกคนใหม่เข้ามาอุดช่องว่างดังกล่าวในช่วงท้ายตลาดมกราคมนี้และจอร์จเป็นชื่อล่าสุดที่มีข่าวมีรายงานว่าจอร์จพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมเชลซีและอาจมีค่าตัวประมาณ 22 ล้านปอนด์ซึ่งใกล้เคียงกับจำนวนเงินที่ฟูแล่มเคยตกลงกับพวกเขาได้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา คีนเนวิลขยี้อีกยกรอยคีนอดีตกองกลางแมนยูย้ำอีกรอบไมเคิลคาริกไม่เหมาะคุมทีมผีแดงอย่างถาวรเนื่องจากความรอบรู้น้อยเกินกว่าจะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ขณะที่แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของสโมสรเห็นพ้องว่าบอร์ดควรแต่งตั้งกุนซือระดับท็อปคีนอดีตสตาร์ทีมแมนยูไนเต็ดเคยออกปากชี้ว่าคาริกจะไม่ได้งานอย่างถาวรแม้จะพาทีมชนะอย่างยอดเยี่ยม2เกมเนื่องจากบอร์ดต้องการมอบงานให้กับกุนซือชื่อดังที่มีประสบการณ์สูงกระทั่งล่าสุดอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไอร์แลนด์เปิดปากขยี้คาริกอีกหนว่าไม่มีทางพาทีมแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เนื่องจากความรู้ในเกมฟุตบอลมีไม่มากพอต่อการคุมทีมอย่างถาวร การเป็นกุนซือชั่วคราวต่างไปจากการเป็นกุนซือของแมนเต็ดที่พยายามพาทีมคว้าแชมป์ลีกในอีก 2 หรือ 5 ปีข้างหน้า คีนเอ่ยเมื่อ 29 มกราคม ไมเคิลคาริกจะได้เป็นกุนซือแมนเต็ดหรือเขาไม่มีประสบการณ์มากพอผมไม่คิดว่าเขามีความรู้ทางฟุตบอลมากพอ ผมไม่ได้บอกว่าไมเคิลคาริกจะเป็นกุนซือชั้นยอดไม่ได้แต่เขาจะได้เป็นกุนซือแมนเต็ดในซัมเมอร์นี้หรือผมไม่เห็นอย่างนั้นหากเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าผมคิดผิดและพาทีมคว้าแชมป์ได้ผมจะบอกว่ามันเหลือเชื่อมากด้านเนวิลอดีตกองหลังของสโมสรเห็นพ้องว่าบอร์ดผีแดงจะสอหากุนซือชื่อดังมารับงานโดยคาริกอาจเสียโอกาสเรียนรู้ในฐานะผู้ช่วยหากคุณต้องคุมทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทีมหนึ่งและต้องจัดการกับความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่คุณต้องมีประสบการณ์หลายปีมิเกล อาร์เตต้าเคยทำงานร่วมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนซิตี้และหากลุยส์ เอริเก้ โทมัส ทูเคิลหรือคาร์โล อันเชลติเข้ามาคุมทีมโดยที่ไมเคิลยังอยู่กับทีมอีก 2-3 ปีจากนั้นหากเขาก้าวขึ้นมามันจะทำให้ผมรู้สึกว่าถูกต้องแมนยูไนเต็ดสมควรมองหากุนซือที่มีชื่อชั้นมากที่สุดในโลกที่พร้อมรับงานในช่วงซัมเมอร์ นอกสนามก็เฟี้ยวผีฟื้นแต้มความสะอาดกลับ 5 ดาวสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังโอลด์แทรฟฟอร์ดได้รับคะแนนความสะอาดกลับมาอยู่ในระดับ 5 ดาวอีกครั้งสอดคล้องไปกับผลงานในสนามช่วงเวลานี้นับเป็นช่วงขาขึ้นของปีศาจแดงที่กำลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างแท้จริงนอกเหนือจากฟอร์มในสนามที่ดีขึ้นหลังจากคว้าชัยชนะได้อย่างน่าประทับใจเหนืออาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามหลังจากชัยชนะในเกมดาร์บี้แมตช์ภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกผู้จัดการทีมคนใหม่ นอกสนามแมนยูไนเต็ดต้องอดทนมาตลอด 2 ปีเต็มกับเรื่องความสะอาดของอาหารที่โอลด์แทรฟฟอร์ดย้อนกลับไปในเดือนธันวาคม 2024 ยูไนเต็ดถูกให้คะแนนเพียง 1 ดาวซึ่งเป็นคะแนนต่ำสุดที่เป็นไปได้หลังจากแขกได้รับเสิร์ฟไก่ดิบในงานอีเวนต์ ผู้ตรวจสอบเรียกร้องให้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เนื่องจากแขกผู้มาเยือนจำนวนหนึ่งได้แจ้งทางสำนักงานความปลอดภัยสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหลังจากพบกับไก่ทอดที่ปรุงไม่สุกมีการจัดตรวจสอบติดตามผลซึ่งเจ้าหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าการตรวจสอบครั้งนั้นจะช่วยฟื้นฟูสถานะ 5 ดาวของพวกเขาซึ่งเป็นเรื่องปกติในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามการตรวจสอบครั้งนั้นได้เปิดเผยปัญหาเพิ่มเติมอีกมากมายรวมถึงเชื้อราในเครื่องล้างจานคราบไขมันที่หยดลงจากผนังและชั้นวางโลหะที่ผุพังในห้องเก็บของ แทนที่จะได้รับคะแนนสูงสุดพวกเขาจึงได้รับการจัดอันดับเพียง 4 ดาวโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญญาว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วการตรวจสอบครั้งต่อมาเมื่อปลายปีที่แล้วพบว่าคะแนนของพวกเขาลดลงเหลือเพียง 2 ดาวหลังจากพบมูลหนูใน 7 จุดทั่วสนามกีฬารวมถึงห้องสวีทหมายเลข 7 ซึ่งเว็บไซต์ของสโมสรระบุว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หรูหราที่สุดในอาณาจักรฝั่งเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันโดยมีราคาเริ่มต้นที่ 550 ปอนด์ต่อคน นอกจากนี้ยังพบมูลหนูจำนวนมากในห้องสวีทแมนเชสเตอร์สุดหรูในขณะนั้นสโมสรกล่าวว่าพวกเขาได้นำระบบควบคุมศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพมาใช้และเสริมว่ามีการดำเนินการทันทีหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเป็นที่เข้าใจกันว่าพนักงานรู้สึกเสียใจอย่างมากกับเหตุการณ์นี้และตามที่คนวงในกล่าวพวกเขาได้ทำงานอย่างหนักมากเพื่อฟื้นฟูสโมสรให้กลับมาอยู่ในระดับที่คาดหวังและเมื่อต้นเดือนนี้ในที่สุดความพยายามนั้นก็ได้รับผลตอบแทนเมื่อการตรวจสอบครั้งล่าสุดทำให้สโมสรได้รับคะแนน 5 ดาวกลับคืนมาในที่สุดตามรายงานจาก Daily Mail ผู้ตรวจสอบให้คะแนนความสะอาดของสถานที่และอาคารและการจัดการด้านความปลอดภัยของอาหารการจัดการอาหารที่ถูกสุขอนามัยอยู่ในระดับสูงและให้คะแนนสูงสุดด้วยอายุของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดประกอบกับทำเลที่ตั้งอยู่ริมคลองครัว 29 แห่งและลูกค้า 250,000 คนต่อฤดูกาลทำให้สนามแห่งนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าทายและความผิดพลาดใดๆก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อคะแนนโดยรวม จะดีแตกไหมแมนยูกับความเปลี่ยนแปลงจากน้ำมือคาริกขอขอบคุณบทความจากบอบูความเปลี่ยนแปลงที่ผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงอย่างผมพอจะมองเห็นจากแมนเต็ดหลังไมเคิลคาริกคุมทีมแบบชั่วคราวไปแล้ว 2 นัด 1. นักเตะพันอสูรเล่นอย่างมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างชัดเจนแถมยังมีความเป็นกันเองกับผู้จัดการทีมมากขึ้นโดยไม่ต้องอยู่ในกรอบเดิมๆหรือตึงเกินไปมากนักเกมที่ชนะแมนซิตี้หลังจากแมนเต็ดทำประตูได้หลายคนคงได้เห็นจังหวะที่กาเซมิโร่วิ่งไปกระโดดขี่หลังเจ้านายตัวเองอย่างไมเคิลคาริกเฉยเลยฮ่าฮ่าฮ่าภาพแบบนี้คงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆถ้ากุนซือปีศาจแดงคือรูเบน อาโมริม เอริก เทนฮาก โชเซ่ มูรินโญ่หรือหลุยส์ ฟานเกา 2. เกมรับของแมนเต็ดเหนียวแน่นขึ้นและไม่แสดงความผิดพลาดออกมาอย่างน่าโมโหจุดอ่อนของพวกเขาคือเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายๆและเสียดื้อๆแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเป็นประจำแต่2เกมที่ผ่านมาเมื่อตั้งใจเล่นเกมรับนักเตะดูมีสมาธิและมีวินัยมากยิ่งขึ้นไม่ยืนเหม่อมองจ้องแล้วเออแดกเหมือนอย่างเคย 3. ผู้เล่นมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่าเดิมย้อนกลับไปในเกมล่าสุดก่อนถูกอาร์เซนอลยิงนำ 1-0 พวกเขายังตั้งหลักกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำกระทั่งเสียประตูนั่นแหละถึงเดินขึ้นไปบีบสูงและกล้าเล่นเกมรุกกันมากขึ้นจนสามารถทำประตูตีเสมอได้สำเร็จตอนถูกตีเสมอเป็น 2-2 เช่นกันที่สามารถตั้งสติกลับมาได้อย่างรวดเร็วผิดกับเมื่อก่อนที่เวลาเสียประตูผู้เล่นในเครื่องแบบปีศาจแดงมักจะออกอาการสติแตกจนนำมาซึ่งความปั่นป่วนและส่วนเซประหนึ่งคนเมาหมัดจนออกอ่าวออกทะเลเลยทีเดียว 4. คอบบี้ไมนูกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งตอนรูเบน อาโมริมคุมทีมไอ้หนูสิงนักเตะผู้นี้แทบจะหมดอนาคตและขอย้ายรวมถึงน่าจะอดไปฟุตบอลโลก 2026 กับทีมชาติอังกฤษเพราะไม่ได้ลงแต่พอได้กลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งในตำแหน่งผู้เล่นเบอร์ 8 ของระบบ 4-2-3-1 ก็ช่วยให้เกิดสมดุลในแดนกลางมากขึ้น เนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่เล่นง่ายๆ จ่ายบอลสั้นตามช่องแม่นยำ และเอาตัวรอดเก่งในพื้นที่แคบๆ จนพ่อก็ไม่เข้าใจตุ้มว่าทำไมรูเบน อโมริมถึงเอาไปแช่ไว้ในโหลยาดองตาลิงกังเสียตั้งนาน นอกจากนี้ยังทำให้เห็นอีกว่าแพทริกดอกูกับบรูโน่ แฟร์นันด์จะเปล่งปลั่งที่สุดในตำแหน่งไหน การรู้จักตัวตนของลูกทีมและการเลือกใช้ให้เหมาะสมตามความถนัดคือสิ่งสำคัญ 5 เมสัน เมาท์กับเบนจามิน เชสโกอาจไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีม ด้วยการปรับสูตรกลับมาเป็น 4-2-3-1 เจ้าของสมญาเสียหนู จึงต้องดิ้นรนอย่างจงหนัก เพราะกลายเป็นตัวเลือกอันดับรองๆทั้งในตำแหน่งหน้าซ้ายและหน้าต่ำเช่นเดียวกับหัวหอกตัวเป้าอย่างบิ๊กเบนที่ไม่ได้ลงตัวจริงมา 2 เกมติดต่อกันแล้ว หลังจากที่มีคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันถึง 2 คน อย่างไบรอัน เอมเบโมและมาทุต คุนญ่า อย่างไรก็ตามนี่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นในเบื้องต้นแค่ 2 นัดเท่านั้น ที่เหลือจะเป็นอย่างไรดีจะแตกหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยใจระทึกพลัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ